สวัสดีครับ เพื่อนๆ เดี๋ยวมื้อนี้สิพามาเบิ่งไอ้ หลุมหลบภัยครับ หลุมหลบภัยไอ้แถวอยู่ชายแดนครับไอ้ ว่าเขาเกิด ข้อพิพาทกันเขาก็มีหลุมหลบภัย มันจะนี่ครับผม นี่ ส่วนมากมันจะอยู่ตาม อันนี้เป็นท่อครับท่อใหญ่ ครับผม มันจะอยู่ตามสถานที่ราชการครับอยู่โรงเรียน อยู่อนามัย สถานีอนามัยแล้ว ก็สิอยู่ โรงพักครับ อยู่ตามสภ.นี่ครับ ท่อใหญ่ครับหนาขนาดเลย นี่เวลามีเหตุการณ์น่ะ เขาจะให้เด็กน้อยแล่นเข้าไปอยู่ข้างในครับ อยู่นี่มี3จุดครับสามที่อยู่ข้างหลังก็มี ข้างหลังโรงเรียน ครับ แถวตะเข็บชายแดนนี่สิมีทุกโรงเรียนเลยครับ ทุกตำบลน่ะไป ตำบลครับ ใหญ่ท่อใหญ่เลยครับ แต่ก่อนมันก็สิมีไอ้ กระสอบครับกระสอบเอาดินมาใส่ข้างเทิงนำ กันไว้ ตอนนี้เขาเรียกเอาออก มาเฮ็ดเป็นไหนให้เด็กน้อยเรียนเลยครับนี่ ทาสีทาหยังครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกอันหนึ่งครับอยู่อนามัยครับผม ครับ นี่ครับเพื่อนๆ บังเกอร์ แล้วหลุมหลบภัยครับอันนี้อยู่อนามัยครับ เป็นไงเลย เขาเฮ็ดเป็นกองดินขึ้นครับแล้วก็เฮ็ดเขา ก่ออิฐขึ้น ไปค่ายอุโมงค์ครับไปค่ายทางครับเข้าไป ทางใหญ่ครับ อุโมงค์ใหญ่เลยนี่ทางเข้ามา ครับ ครับผมนี่โอ้ หกขนาดเลย นี่ นี่นะครับนี่ ครับ นี่ละ โอ้ยหยันงูเว้ย นี่ครับนี่ครับ นี่ก็เขาเกี่ยวกับกระสอบทรายครับ เอากระสอบใส่ดินแล้วก็มัดไว้กับเทิง ครับผม การเวลาระเบิดลงมันก็จะได้ บ่ให้มันพังครับ อันนี้ก็แม่นครับนี่ เวลาคนเวลามีหยังก็แล่นพากันแล่นมานี่ครับ แล่นมานำทาง โอเค โอ้ ฮ้อน ย้านงู โอเคครับนี่ครับสูงขนาดเลย โอเคครับผม ขอบคุณครับ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งแนวอื่นอีก หลายครับอยู่แถวนี้หลายแนวแปลกๆโอเคครับขอบคุณครับ แค่นี้ก่อนนะครับเนาะ